สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่องพระแท้ไม่รู้ที่นะครับ พระติดเหมามานะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เก้าสิบสาม นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือว่าเอาโทรศัพท์ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้นะครับ เอา กดเข้าไปใน ไลน์ นะครับ เพิ่มเพื่อนแล้วสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ มาเหมือนเดิมนะครับ พระที่เหมามาได้นานแล้วนะครับ รวมๆกันไว้แล้วก็มาแบ่งปันทีละ วันละนิดวันละหน่อยนะครับ เริ่มต้นองค์แรกกันนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จพิมพ์ปกโพนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพนะครับ โพเม็ดโพนะครับ เม็ดโพชัดเจนนะครับ เกศชัดนะครับ ใบหูชัดนะครับ นี่ครับ ฐานนี้ก็ชัดนะครับ ฐานเส้นน้อยๆนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับเนื้อ เนื้อเก่าเลยนะครับ ดูเม็ดมวล เอ่อ เม็ดมวลสารตรงนี้นะครับ อะไรเป็นเนื้อว่านเนื้อ ส่วนผสมต่างๆนะครับ ที่เราได้ เห็นนะครับ เป็นอาจจะเม็ดสีดำ เม็ดสีขาว เม็ดสีแดงนะครับ ผสมอยู่ในเนื้อนะครับ ดูด้านข้างนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง เห็นเม็ดสีขาวเม็ดน้อยๆเต็มเลยนะครับ ตรงนี้เป็นเนื้อว่านนะครับ พร้อมจะหลุดออกมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ตามอายุนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับ เอาแบ่งปันนะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับ ลดแสงหน่อยนะครับ สีขาวจ้าเลยมองแทบไม่เห็นเลยนะครับ หูติดชัดนะครับ ดูหูนะครับ หู สองข้างนะครับ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เป็นรูปเจดีย์นะครับ แต่ผมไม่ทราบปีนะครับ ผมลงกล้องให้ดูนะครับ มีเม็ดมวลสารดำๆนะครับ ตามเนื้อนะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับ ต้องไปหารุ่นเอานะครับ อาจจะ มีรุ่นนะครับ แต่มีหลายรุ่นนะครับ ที่ทำทำออกมารุ่นใหม่ๆนะครับ ตั้งแต่ปี ศูนย์เก้า มาเลยนะครับ ศูนย์สอง ศูนย์เก้า เนี่ยยาวมาเลยนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เนื้อขาวนะครับ มีส่วนผสมของ พระกุบางขุนพรหมเก่านะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับ แบ่งปันพี่ๆนะครับ เอาสามร้อยครับ สามร้อยพร้อมส่งนะครับ สนใจองค์ไหนสามารถแคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ สมเด็จพิมพ์ปกโพนะครับ พระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะครับ ปกโพหลวงปู่โต๊ะนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับ จะมีใบโพแล้วก็มีจุดๆนะครับ ข้างๆนะครับ จุดๆๆๆเนื้อหดยุบย่นนะครับ ฐานตรงนี้จะติดกันนะครับ เหมือนเป็นเนื้อเกินออกมาติดกันนะครับ ตรงนี้เป็นรอยเนื้อเป็นรอย เอ่อ เขาเรียกอะไร ระเหย ระเหยตัว ระเหยของพวก เอ่อ น้ำมันตังอิ้ว หรือว่าเศษ น้ำมันตังอิ้วที่มันระเหยออกมานะครับ อยู่ตามเนื้อนะครับ เนื้อเนื้อออกมานะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นรอยหลุดของเนื้อว่านนะครับ รอยหลุดของมวลสารตามองค์พระนะครับ สวยนะครับ องค์นี้สวยนะครับ พิมพ์คมชัดนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตานะครับ พระปิดตาหลังยันหลวงปู่ทิมนะครับ หลวงปู่ทิม ข้างๆมีทองติดนะครับ น่าจะเป็นลงทองเก่ามาแล้วก็หลุดไปนะครับ เหลือแต่ตามขอบข้างกับตามซอกนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ พุงสะดือนะครับ เหมือนพระสังกัจจายนะครับ พระสังกัจจายปิดตาอะไรเงี้ยครับ ยันด้านหลังนะครับ มีเส้นซ้อนตรงนี้นะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ขอบตัดนะครับ อันนี้เอาสามร้อยนะครับ สามร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระหล่อเนื้อทองเหลืองนะครับ สมเด็จหล่อนะครับ เนื้อทองเหลืองเก่าเหมือนกันนะครับ ไม่ไม่ทราบหลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับ สนใจองค์ไหนสามารถแคปรูปมาได้นะครับ ส่งมาทางไลน์ได้นะครับ นี่ครับ มีตรงนี้คล้ายๆเป็น เอ่อ คราบเบ้านะครับ ดิน ไอ้คราบเบ้า ขี้เบ้า เขาเรียกขี้เบ้า มันจะออกดำๆนะครับ แต่ถ้าเป็นดินเบ้ามันก็จะออกอีกสีหนึ่งครับ แต่อันนี้เป็นขี้เบ้านะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ ไม่รู้ที่นะครับ ผมเอาสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระเนื้อชินนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อชินเงินนะครับ หลังลายผ้านะครับ เป็นพระท่ามะปรางนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ลงกล้องนะครับ เนื้อชินเงินนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ตรงนี้มีรอยระเบิดนิดนึงครับ ตรง ตรงสูงจากมือไปนิดนึงครับ ตรงท้องนะครับ ด้านหลังนี้มีรอยระเบิดด้านบนนี่นะครับ นี่ครับ เป็นจุดๆน้อยๆนะครับ รอยระเบิดจะไม่มีเยอะนะครับ แต่รอยสนิมต่างๆนี้เราต้องไปส่องหาเอาเองนะครับ เนื่องจากว่าผมเองก็ไม่ได้เก่งทางด้านพระกุนะครับ แต่ว่าเราได้มาไงเราก็มาลงขายงั้นนะครับ แบ่งๆปันกันนะครับ พระท่ามะปรางนะครับ พระท่ามะปรางเอาสามร้อยห้าสิบนะครับ พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับ ไม่รู้ที่นะครับ เก่าดีนะครับ เก่าดีนะครับ เนื้อตามซอกจะขึ้นไขขาวไขเหลืองๆนะครับ มีสนิมขึ้นตามองค์พระนะครับ ครับ ไม่รู้ที่นะครับ ไม่รู้ที่ เอาเปิดแบ่งปันนะครับ แบ่งปันนะครับ สองร้อยห้าสิบนะครับ สองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นทรงพระพุทธ พระพุทธทรงหยดน้ำนะครับ ด้านหลังมียันนะครับ มียันเป็นยันอุนะครับ ข้างๆก็เป็นรอยตะไบนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูครับ องค์นี้สวยจริงๆครับ อืม สนิมขึ้นเต็มองค์นะครับ สนิมเขียวนะครับ สนิมหยกเขียว สนิมเขียว สนิมเขียวนะครับ พระจะเป็นหล่อช่อมานะครับ เสร็จแล้วตัดช่อก็มาแต่งตะไบด้านข้างนะครับ อย่างนี้ครับ เป็นงานหล่อช่อนะครับ พระพุทธนี่ไม่ทราบที่นะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ เป็นพิมพ์หยดน้ำนะครับ เปิดแบ่งปันนะครับ วันนี้ผมเปิดแบ่งปันนะครับ สนใจองค์ไหนสามารถทักทักไลน์ได้นะครับ องค์นี้เอา สองร้อยห้าสิบนะครับ สองร้อยห้าสิบพร้อมส่งครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นหลวงปู่สุขนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ครับ เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับ มีรัศมีกับหูติดชัดนะครับ มีตาติดหน่อยนึงครับ หูติด รัศมีติดชัดนะครับ บัวชัดนะครับ รอยตะไบด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ เก่าดีนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้เปิดเอา สามร้อยห้าสิบ พร้อมส่งนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นจอบนะครับ เหรียญจอบเล็กนะครับ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ดูนะครับ เป็นหล่อช่อมานะครับ ติดช่อมาด้วยนะครับ ตะไบยังไม่หมดแต่งไม่หมดครับ ผมลงกล้องให้ดูนะครับ สวยอยู่นะครับในร่องลึกนะครับ หูติดนะครับ มีเม็ดหล่อในหูนะครับ ตรงนี้นะครับ ตามซอกนะครับ ตรงนี้มีนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องครับ ด้านหลังให้ดูนะครับ นี่ครับด้านข้างเป็นนี่ครับ รอยประกบนะครับ ติดปากจมูกตานะครับ องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระปั๊มนะครับ พระปั๊ม เป็นรอยปั๊มนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ปิ้นออกมาด้านหลังนะครับ นี่ครับ รอยแต่ง รอยปั๊ม ด้านล่างออกนะครับ ไม่ทราบที่นะ ผมไม่ทราบที่นะ องค์เล็กนะครับ พิมพ์ทรงก็คล้ายๆไปทางหลวงพ่อกัน หลวงพ่อพรหม แล้วก็หลวงพ่อโอดไปทางเนี้ยครับ เอาสามร้อยนะครับ เอาสามร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ จะเป็นนี่ครับ ปิดตานะครับ หลวงพ่อทับนะครับ ปิดตาหลวงพ่อทับนะครับ ปิดตาหลวงพ่อทับนะครับ มือ มือตรง มือตรงนี้จะเห็นอยู่นะครับ เห็นอยู่นะครับ มีติดมือตรงนี้นะครับ เท้าชัดนะครับ นี่ครับ มีมือตรงนี้นะครับ เนื้อสำริดนะครับ เนื้อสำริดนะครับ สำริดนะครับ สวยนะครับ สวยนะครับ องค์นี้เปิดเอาแบ่งปันนะครับ เอาแบ่งปันกันนะครับ เอาสามร้อยห้าสิบนะครับ องค์นี้คิดสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ สนใจองค์ไหนสามารถแคปรูปนะครับ ส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ